เซนครับ Official
ค่ำคืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบตบตา
โอ้นัด
ว่าไงพี่
โอ้ทำมีเดียมแรเลยเหรอ
ใช่พี่อันนี้พี่กินเจเปล่าเนี่ย
โอ้ยเหี้ย ไม่พี่กินเพเฮ้อนี่มุกกูไปหนึ่งอ๋อดูกูเฉยเลยเฮ้ยแล้วมึงอารมณ์ไหนเนี่ยทำกับข้าวให้พี่มึงกินเนี่ย
ตลกเหรอ ตลกเหรอ พี่
อารมณ์ไม่ค่อยดี
กินข้าวยัง
ก็กูนั่งกินกับมึงอยู่นี่ไงโอ้กลัวส้นตีนอะไรเนี่ยเฮ้ย
<chuckles> เออโทษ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  พี่อยากกินอย่างอื่นอ่ะเบื่อ
มึงตีนไหมมึงเอาไหมล่ะ
กินอะไรพี่ตีนไก่เหรอ
มึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูหยอกเล่นไอ้นี่ก็เกเรกับพี่มึงเนี่ยคนเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยแล้ววันนี้มึงจะไปไหนของมึงปะเนี่ย
สัตว์ ไม่
อุ้ย
พี่ทีพี่ทีพี่ที
สั่งของเซเว่นด้วยเหรออุ้ย
พี่ที
สัตว์เสียงหลงด้วย
พี่
ใครครับพี่ทีไม่อยู่ครับเชิญครับ
โอเคโอเคครับ
เอาเฮียโอเคด้วยเฮ้ยกูอยู่เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่วันนี้พี่พาผมไปซื้อคอมหน่อยรถผมเสีย
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะ
รถเสียแล้วพากูซื้อคอมทำไมกูไม่อยากได้คอมใหม่
คอมผมช้า
กูไม่อยากได้คอมใหม่กูกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยพี่ผมจะซื้อคอมพี่พาผมไปซื้อหน่อยดิ
เอาไงดี
เก็บค่ารถพี่เก็บค่ารถเอาตังค์
เออค่าน้ำมัน สัก100ไหม
ร้อยเดียวน้อยไปพี่
อ่ะได้เดี๋ยวพี่ไปเก็บของก่อนแล้วกันไปกุญแจรถก่อนโอเคปะ
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวผมรอหน้าบ้าน
นัด พี่ฝากรถออกเลยนะรถออกเลย
ได้ได้
เฮ้ยกุญแจรถอยู่ไหนวะนี่ไง เฮ้ยอะไรวะมันมีร้านคอมด้วยวะในเมืองเราตอนนั้นพี่สั่งกูก็สั่งนอกเมืองมานะเว้ยนัดเมืองเรามีร้านขายคอมแล้วเหรอวะ
กูไม่รู้ไม่เคยไปเลยวะ
เราสั่งออนไลน์ตลอดเลยนะเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
สั่ง I have JB อ่ะ
<laughs> เขาไม่ได้จ่ายแต่เขาจ่ายก็ดีเขาอยากได้เฮ้ย
ผมนั่งหลังนะ
ได้เรื่องของมึงอะอุ้ยน่ากลัว
เดี๋ยวผมปิดประตูให้พี่
โอเค โหท่ออย่างดัง66สูบนะเครื่องเนี้ย มึงเคยดูฟาสปะ
โอ้โหหกสูบเลยเหรอ
มึงเคยดูฟาสปะอ้าว
ไม่เคย หยอกเลย
รถคันเนี้ยแรงกว่าฟาส10เท่ากูบอกแค่นี้แหละฟาสแบบไม่เท่าอ่ะเออดูกู
ไปเลยพี่
ไม่เติมน้ำมันก่อนเหรอ
มึงดูความขี้โม้ของกูโหน้ำมันยังเต็มถังอ่ะเกือบเต็มถังอ่ะเออ
เติมมาตอนไหนวะน่ะ
เติมตั้งแต่นู่นอ่ะเพราะไม่ได้ออกจากบ้านเลยไงทำแต่งานอ่ะเฮ้ยวันนี้ตื่นเร็วตื่นเร็วมากวัน
อ๋อ
นั่นไง
นี้วันอะไรวันนั้นอ่ะ
นั่นแหละพี่นั่นน่ะคอม
ไหนอ่ะนี่เหรอร้านนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่
โอเค
เดี๋ยวผมลงเปิดประตูให้ไหม
ร้านนี้ใช่ปะ
<chuckles> พี่ร้านข้างหลังพี่
ไม่ใช่
อ๋อโทษมึงไม่บอกละโอ้กูไม่รู้ไง
ก็บอกแล้ว
ร้านนี้เหรอ
ใช่ใช่พี่
โอเคนะขอบคุณมาก จอดไหนเดี๋ยววะจอดนี้แล้วกัน
5บาทนะ
เอ้า จอพี่มึงเก็บตังค์
หยอก เออช่วงนี้ค่ายากหมากแพง
โอเคลงเลยโอ้ท้องฟ้าสวยจัดเลยเฮ้ยรถสีชมพูขโมยไหม
เอาดิไป
ขโมยเลย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาสงสารเขาเฮ้ยนี่คือรถเขาแล้วนี่เหรอนี่ชื่อร้านอะไรแอดวีเหรอ
เออแอดไว้พี่แอดไว้
เออแอดวีแอดวีเฮ้ย
เฮ้ยเขาไม่ได้จ่ายแอดวีฟังกูแอดวีแอดวีไหมแอดวีไหม
<chuckles> แอดบูก็ได้พี่
เออแอดวีเฮ้ยทำไมตามแปลกๆเนี่ยตังบั๊กเหรอไม่เกี่ยวเลยนี่เหรอร้านแอดไว้มึงเข้าไปก่อนสิมึงมาซื้อไม่ใช่เหรอเอ้ยแอดวีโทษเนี่ยไอ้ยี่นี่ทำกูเคลิ้ม
ใช่ แอดบุยพี่
อ่ารับอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับเจ้าของร้านอยู่ไหน
ครับ
ตรงนี้
ครับอ๋อโอ้ไม่
นี่ไงพี่
โอ้โห
ต้องการคอมรุ่นอะไร
รุ่น RTX ครับ
RTX ใช่ไหมครับ
เขาถามคอม
ทางนี้แหละ
เหี้ย
มันถามยี่อะไรมันวะนั่น
คุณลูกค้าต้องการหน้าจอไหมครับ
ต้องการครับต้องการ
อ๋อมาทางนี้แหละครับคอมเรา Core i5 รุ่นสเปคแรม
เฮ้ยมันกดส้นตีนเราปะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> รุ่นสเปค
แรม 16 กิกเป็นรุ่นใหม่
อาครับ
Windows 11 ด้วยนะครับ
ครับโอเคครับ
ใหม่
คอมนั่งปะเนี่ยนะคอมนั่งปะเนี่ย
ผมซื้อเลย
ต้องการอะไรอีกไหมครับ
ผมต้องการแล้วครับ
ต้องการเงินครับ
อือฮึ
เดี๋ยวทางร้านเราจัดการให้ครับ
เฮ้ย
โอเคครับพี่ที
ช่วย
ฮะ
ผมลืมเอาตังค์มาว่ะ
เอ้าไอ้เฮียนี่มึงมาซื้อคอมไม่เอาตังค์มามันจะเจริญไหมเนี่ยชีวิตนี้ของมึงเนี่ยทำตัวเป็นนายกไปได้มึง ไอ้เฮียอ๋อเซนเซอร์ด้วย
เฮ้ย แรงไปแรงไป
เฮ้ยเอ้ยแต่พี่ชอบหรอกคอมเดี๋ยวแบลอะไรนะกระเป๋าตังค์แป๊บนึงแป๊บนึงแต่พี่นัทอยากได้คอมใหม่แล้วว่ะ3
ใช่
จอดูดิ
ซื้อดิพี่มีตังค์ปะล่ะ
ถามก่อนลุงคือไอ้นั้นอะไอคอม3 จออะผมขอสเปค i9 เลยได้ปะมันแล้วก็3
ได้ครับ
จอครับราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ประมาณ30,000ครับ
3อุ้ยถูกจังวะ30,000เหรอ
ของจากจีนเนี่ย
ออกจากจีนแน่เลยป่ะ30,000โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมค่อยนี้นะเซ็นเช็ครวยบ้านผมรวยครับเป็นเศรษฐีดูไบเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมมานั้นฝากดูนะเผื่อลุงขโมยของในร้านกูอ๋อไม่ใช่
ครับ ได้
ไม่อันนี้ร้านลุง
ร้านลุงกูขอโทษ
ลาลงลาลง
ไอ้เฮ้ยไอ้นี่ก็ติดตลกตลอดเลยแต่ไม่ตลอดนะพามนี่เดินไปหนึ่งตับ เอ้าไหนคนเอ้าโมจิ
อะไร
โมจิ
อะไรพี่อะไร
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมลืม
โอ้จะไปเอาเป๋าตังค์ซะเปล่าเฮ้ยขึ้นรถมา ไม่ขึ้นหน้าเล่าไม่ร้อนเหรอ
มันเย็นไงพี่มันเย็น
ขับรถเลนไหนวะ ตอนมากูขับเลนนี้นะวะ
เลนกลางพี่เลนกลาง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้แมปไม่โหลดได้เย็ดเคไหนบ้านมึงหลังไหนเนี่ย
ซ้ายซ้ายพี่ซ้าย
เลยแล้วเนี่ย จอดนี้ได้ปะ
ได้เลยพี่ได้เลย
มีโจรไหมเนี่ยเอากูจัดออกก่อนไหนทางเข้าปะ
มีทางเข้าพี่นี่
มีคนอยู่บ้านไหมครับ
ไม่มีพี่
บ้านมึงนี่ว่ะว่ะโอ้โหบ้านมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยปกติอยู่กับใครเนี่ย
พี่ ผมอยู่กับเพื่อนครับแต่เพื่อนผมไปเที่ยว
อ๋อโหหลังใหญ่นะเนี่ยโอ้
อยู่นะเออพี่ผมได้แล้ว
ฮะ
ได้กระเป๋าตังค์ละ
โอเคโอเคปะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เสียงโทรศัพท์บ้านมึงเนี่ยโมจิ
นี่ใช่บ้านโมจิไหมครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับใช่ครับผม
อันนี้ใครรับครับ
ทีครับที
เออพี่ทีพี่ทีพี่ที
อะไรมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยเยี่ยวแตกเหรอ
มึงไม่มึงคือมึงมาร้านก่อนคือตอนนี้มีแฟนพี่อะอยู่กับผู้ชายคนไหนไม่รู้เว้ย
ฮะเดี๋ยวผู้ชายคนไหนเดี๋ยวกูไปเลยมึงวางสายเลยกูไปเลยเฮียกูเหยียบโทรศัพท์ด้วยสัตว์
ใช่ โอเค
โมจิ
อย่าลืมหยิบค้อนมานะ
อะไรพี่
เดี๋ยวกูหาอาวุธแป๊บนึง โมจิมีค้อนมีอาวุธมีประแจไหม
มีพี่ผมมีค้อน
มึงไปเอาในตู้มาเจอกูที่รถไปหยิบมา ไปหยิบมาไปหยิบมาด่วนๆเลยโมจิมึงได้ยังเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้วเอาไว้
เฮียช้าอยู่ได้ อุ้ยเฮียเหล็กด้วยไอสัตว์ไอเฮียนั้นตายแน่เฮียไอสัตว์ไหนวะนั่นน่ะ
ไม่ได้หวั่นไม่ได้หวั่นหรอก
มันได้ว่าหรอกไอเฮียมึงกระทืบไปนะมึงกระทืบไปนะไอสัตว์เดี๋ยวกูนัด
เดี๋ยวผมเอาค้อนทุบหัวเลย
เดี๋ยวกูนัดเปิดเลยเฮียหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วไม่รู้หลายรอบไหมแต่กูพูดไปงั้นแหละความเท่ไงไอเฮียหลายรอบแล้วพูดไปก่อน
ได้ได้ได้ อืม ผมฉุนมาครับ
เฮีย ฉุนไอสัตว์ฉุนจริงไอเฮีย นี่โอ้โหเฮียเราหน้าร้านเลยว่ะไหนเฮียไหน
นู่นนู่นนู่นร้านเลยครับพี่ในร้านเลยครับ
เฮีย
อ๋อนี่พี่
ได้ไหมครับกลับไหมครับ
ชอบไหมครับชอบไหมครับชอบไหมครับเฮียอะไรสัตว์เฮ้ยมึงกระทืบดิ
มึงปะ
มึงเล่นดิเฮีย
โอ้ย
มึงปล่อยดิกูเอาเองปล่อยดิมึงปล่อยดิ
ได้
เอาเลยพี่
สัตว์
ครับได้ครับได้
เอาเลยพี่
เป็นควยอะไรอ่ะฮะไป เป็นควยอะไร
พี่ที พี่ที
เฮีย
พี่ที
อะไร
พี่ไปทำเขาทำไมอ่ะ
ก็เขาทำแฟนพี่อ่ะเขาทำแฟนพี่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว หนูใครเป็นพี่
เอ้านี่กูกระโดดใส่ด้วยเอาแล้ว
หืม
ไม่ได้เป็นเหรอ
เดี๋ยว จะเป็นได้ไงอ่ะก็พี่ไม่เคยขออ่ะ
นี่เหี้ยเฮ้ยหายวะโอ้ยเหี้ยมึงมาดูหนัง love scene ไหนสัตว์เก็บอาวุธดิโอ้ย
กูขอโทษ เออ
โอเคพี่โอเค
โอ้ยแล้วไอ้เหี้ยนั่นเป็นใครนั่นน่ะที่มาหาหนูอ่ะ
หืม
ไอ้เหี้ยนั่นมันเป็นใคร
เป็นเซลล์
เอ้า ฮะเซลล์ขายคอมนะ
อืม
แป๊บนึงนะไอ้นัทไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเขาเป็นเซลล์ขายคอม
อ้าว ก็กูไม่รู้กูเห็นก็อยู่กับผู้หญิงคนอื่นไอ้เหี้ยไอ้ผู้ชายคนอื่น
ก็
กู
เขา
กู
โอ้ โอ้เออมึงรอนี่แหละ แล้วเจ็บตรงไหนไหมอ่ะเขาไม่ได้ทำอะไรหนูเลยใช่ปะ
ก็เขาจะทำอะไรอ่ะเขาแค่แนะนำคอมเอง
อ่าสงสัยใจร้อนไปนิดนึงก็วัน
หนูว่าไม่นิดนะพี่
อ่าก็ ใครมันกล้าทำแฟนพี่ล่ะใช่ปะ
เดี๋ยวยังไม่เป็นซะหน่อย
อ๋อเพราะอะไรเพราะพี่ไม่ได้ขอเหรอ งั้นวันนี้เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้กินนะโอเคปะหนูรอที่บ้านนะ
อืมเอางั้นก็ได้แต่
แต่อะไรคะ
พี่ไปส่งหน่อย
อะไรนะ
พี่ไปส่งหน่อยดิ
ได้สิขึ้นรถเลยไปเอ้ยนัดโมจิวันนี้เดี๋ยวมึงเซ็นเช็คกันพังนะเดี๋ยวกูรับอีกรอบนะ
เอ้าอะไรของพี่อะ
เออเดี๋ยวมารับอีกรอบนึงรอนี่ก่อนมึงก็ซื้อคอมไปก่อนไงเออ
โอเคพี่โอเค
ที่นี่ยิ่งกว่าเพชรอีกโคตรเหลี่ยมเลยวะ
เดี๋ยว เนี่ยรหัส2724มึงฝากซื้อคอมด้วย มึงรูดบัตรเลยโอเคนะ
อ๋อจัดไป
ฝากด้วยซื้อของมึงด้วยนะซื้อคอมมึงด้วยแล้ว
เออ
รู้สึกว่าแอดวีเขาไปส่งที่บ้านใช่ปะล่ะก็นั่นแหละเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่เขาก็ส่งดีจริงก็นั่นฝากด้วยนะครับออมสินเจอกันนะเจอกันไปขึ้นรถเลยเดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านนะแล้วถึงบ้านเนี่ยพี่ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เออ
เอ้ยไม่ใช่พี่ทำกับข้าวอะไรกินได้บ้างอ่ะ
อืม
พี่ครับขอโทษนะครับผม หงอยเป็นหมาเลยเฮียเดี๋ยวกูกระทืบ โอ้ย
ก็พี่อ่ะอยู่ๆก็เข้าไปกระทืบเขาเลย
โอ้ยขอโทษ ก็ เดี๋ยววันนี้ให้ทำโทษเราเปล่า
ในค่ำคืนที่ร้องไห้เธอนั้นเองก็จำได้เพราะว่าในคืนนี้มันเป็นฉันเองที่ยังต้องร้องไห้เคยกอดเธอเอาไว้ในยามที่เธอนั้นต้องเสียใจแต่ว่าในตอนนี้มันไม่มีเธอที่เคียงข้างกายคิดถึงเธอเสมอ